ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดไลค์นะครับของโพสต์ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคนมียอดไลค์น้อยนะครับต้องการที่เพิ่มยอดไลค์ให้กับโพสต์ Facebook กันนะครับก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลยสวัสดีครับนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ให้เข้าที่เว็บไซต์นี้ก่อนเลยนะครับสวัสดีครับเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์นี้ไปเลย เป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันเองนะ ตัวนี้เขาจะเอานะครับลงชื่อใช้นะครับ คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกกันนะครับ ก็ไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เข้าที่สมัครใช้งานด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปแล้วก็อีเมลนะครับสองข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยเลยสร้างผ่านขึ้นมานะครับ แล้วก็เรียกผ่านอีกครั้งและอย่าลืมนะครับ ติ๊กวิธีใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และกดสมัครใช้งานกันไปได้นะครับ ส่วนจะสมัครใช้งานด้วย Google นะก็สามารถกดตัวนี้เพื่อสมัครใช้งานด้วย Google กันไปได้นะครับ โดยการสมัครที่ร้อยกันแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้เลย ส่วนสมัครใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ Google ตรงนี้ไปเลยนะครับ กดลงชื่อใช้มาเลย กดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์คีมขีดโซเชียลกันแล้วตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับจะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราได้ใช้กันเลยที่เป็น Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับไปกับเราเลือกใช้กัน ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ ก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้เลยจะมีมุมตรงนี้ ให้กับเรานะครับได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เราใช้หมวดหมู่เพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะ บริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถได้ใช้งานได้นะครับ ผมจะได้ใช้บริการอันแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลย อาจจะมีคำอธิบายตรงนี้และอ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมสคอนบอกตรงนี้ ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมาในการวางลิงก์ไปลิงก์ของโพสต์มาเลยไป copy ลิงก์โพสต์มานะครับ แล้วก็ลิงก์มาใส่ไปในช่องนี้ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยนะครับทำการสัก100นะครับ ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อเข้าไปได้เลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้มานะครับ ก็อดใจรอกันสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะ ก็ระหว่างที่รอนะครับเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับไม่ต้องมาจะเมนูปลอดการสั่งซื้อที่ขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยนะครับ ว่าสั่งซื้อบริการไหนไปจะมีออเดอร์ ID บริการที่สั่งซื้อจะมีลิงก์ที่ใส่เข้ามากันด้วยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้เพื่อสอบกันได้นะครับ ว่าลิงก์นี้ถูกต้องกันหรือเปล่านะ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code TrueMoney Wallet และก็คริปโต ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลย จะมีวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามคำแนะนำที่อยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับมาช่วยตอนนี้ได้ง่ายๆนะครับก็แค่ copy ลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานไซต์คุณผู้ชมได้ตาค่าแนะนำหรือตาค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ถึง 5% กันเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปเรื่อยเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับก็จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะสำหรับผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์นะครับในจำนวนเงิน500 บาทขึ้นไปแล้ว ก็สามารถเข้าดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีกันทุกเรื่องเลย และจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้ว ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้นะครับ หรือจะได้บริการจากตรงนี้ ก็จะมีทั้งเรทราคาเรทขั้นต่ำเรทขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยทีนี้มีคำอธิบายตรงนี้คลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถเข้ามาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ก็เลือกตัวชื่อตรงนี้ไปนะจะมีหมู่ให้เราเลือกนะครับ แจ้งปัญหาไปเลย ใส่เลขออเดอร์ตรงนี้ลงไปนะครับ พิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยนะว่ามีปัญหาอะไรนะครับส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับหรือไฟล์ทางก็สามารถกดตรงนี้ Accept ไฟล์ไปนะครับ ส่งเป็นรูปภาพไปให้กับแอดมินนำทราบปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ส่งตัวไปเลย แล้วติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้นะครับ สแกน QR Code ทางไลน์ไปติดต่อแอดมินกันได้ เอาเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดเชื่อมดูดีกว่านะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราเพิ่มมากันแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่107นะก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้นะครับเพื่อดูว่าเว็บไซต์มีการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง เพิ่มมาเป็น124กันแล้วนะครับ ก็จะได้ยิน107นะก็จะเพิ่มมาเป็น124กันแล้ว ก็จะเพิ่มมาแบบนี้เรื่อยๆเราจะครบกันเลยนะครับ กดจะรอสักครู่นะครับ ตัวนี้มันจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดไลค์เพิ่มมาให้เราจนครบเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่านะครับ เอากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดไลค์ของรายการเพิ่มมาให้เราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะเริ่มอยู่ที่7นะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น200 207นะครับเราจะครบกันแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเรื่อยๆเราจนครบกันแล้ว ก็สำหรับชมท่านใดเนี่ยต้องการใช้เว็บไซต์นี้ครับ การใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้ามานะครับใช้งานกันได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนก็สวัสดีครับ